ครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดี แฟนเพจ เอฟ เจ Motor นะครับทุกคน วันนี้เราก็จะพาทุกคนมา ดูรถสภาพ สภาพหนึ่งนะครับทุกคนนี่คือ คันนี้ก็คือเจ้าตัวนี้เจ้าตัวฟีโน่นะครับ ฟีโน่คาร์บูเรเตอร์นะครับทุกคนตัวตัวนี้นะครับ อ่าลักษณะ การ เลือกชม เลือกชมดูรถนะครับทุกคน นี่คือก็จะพามาดูสภาพตัวนี้ก็ อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับทุกคนก็ไม่ถือว่า ไม่ถือว่า อ่าสวยที่สุดนะครับแต่ว่าบอกเลยว่าก็ถ้าสมสมราคานะครับทุกคนนะครับอุปกรณ์นะครับอยู่ครบนะครับชุดนี้เป็น ตัวชุดล้อแม็กนะครับทุกคนตัวนี้นะฮะยกดูได้นะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยครับตรงนี้ นะครับ ตัวไมล์วิ่งเกจน้ำมันขึ้นไหมนะครับอ่าตัวนี้ไม่มีนะครับตัวนี้ นี่ครับเวลาเลือกซื้อถ้าเรา ถ้าเราไม่ซื้อตรงนี้นะครับเราก็จะจ่ายเงินเพิ่มตัวนี้ก็คือที่แขวนของนะครับทุกคนไม่มีให้นะทุกคน ไม่มีให้นะตัวนี้ไม่มีให้นะครับส่วนองค์ประกอบนะครับ นะครับตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้กระจกกระจกไม่เดิมนะครับตัวนี้เป็นกระจกสกูปปี้นะครับทุกคน ตัวนี้เป็นกระจกสกูปปี้นะ อ่าแต่ก็ถามว่าเข้าชุดเขาไหมก็เข้าชุดนะสีขาวนะครับ จริงๆแล้วจะเป็นตัวโครเมียมนะคันนี้นะเดี๋ยวเป็นโครเมียมแบบนี้นะทุกคนแต่นี่ก็ ก็อย่างว่านะครับตามราคาตามสภาพนะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับถ้าราคาไม่แพงนะ ตอนนี้ถ้าราคาไม่แพงนะผมก็ ผมกล้ากล้าพูดนะครับว่าถ้ารถคันนี้อยู่ในหมื่น หมื่นต้นๆหมื่นกลางๆนี่ก็โอเคนะราคา ราคาไม่ไม่น่าเกลียดนะครับทุกคนไม่ถือว่าน่าเกลียดนะ นะสำหรับ สำหรับรถคันนี้นะทุกคนสำหรับรถรถคันนี้ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะ อ่านี่ครับดูสวิงงสวิงอาร์มนะครับอยู่ครบนะครับล้อแม็กนะครับโดย โดยรวมแล้วก็สวยนะทุกคนโดยรวมสวย ก็มีถลอกเนี่ยครับตรงเนี้ยถลอกนี่คืออะไรล้มมาล้มมาแน่นอนนะทุกคนนี่ฮะตอนนี้ล้มมาแน่นอนครับแต่ก็ขึ้นอยู่ที่คนซื้อนะครับพอใจใน อ่า พอใจในราคาไหม นะครับพอใจในราคาไหมเพราะบางทีรถคันนี้อาจจะไม่ล้มนะครับเพราะว่ามองดูแล้วแต่ว่าสีน่าจะมาจากคันอื่นนะครับดูจากอันนี้แล้ว คันคันตัวของเขาอ่ะน่าจะล้มชุดสีเขาอ่ะน่าจะล้มนะครับทุกคนนี่ก็มาดูนะครับ มาดูอ่าตรงนี้มีรอยนะครับก็ต้องดูในราคาที่โชว์รูมเขาเปิดมาหรือว่าร้านเขาเปิดมานะว่า ว่าแพงแค่ไหนนะครับก็ดูนะครับลักษณะการดูนะครับ ตรงนี้ต้องไม่ติดนะครับผมบอกย้ำอยู่ตลอดเวลาต้องไม่ติดนะถ้าเมื่อไหร่ที่ติดหรือมีตรงนี้รอยเว้ารอยขาดนะ บอกได้เลยว่ารถคันนี้ชนมาแต่นี่ก็คือปกตินะทุกคนเข้าได้เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นว่าติดไหม นะ นี่ครับ ก็โอเคนะทุกคนเพราะว่ารถมือสองเนี่ยเราไปรื้อดูข้างในไม่ได้นะครับเราต้อง คือมันก็ต้องเป็นการเสี่ยงการลุ้นนะครับทุกคน แต่ว่าโดยรวมแล้วนะครับช่วงจังหวะห่างนะครับระหว่างเบาะถึงที่แขวนของเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะที่พอรับได้นะทุกคนนี่ฮะ ไม่ชนไม่ไม่ชนยับมาก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคน นะฮะ นี่ครับ อันนี้ก็เดิมนะครับเงาเงา ก็คือรถบ้านๆรถสวยๆนะทุกคนเนี่ยดูแล้ว คันนี้ก็เปลี่ยนแม็กมาเป็นแม็กเป็นแม็กธรรมดานะทุกคน เดิมทีรุ่นนี้จะเป็นล้อที่ลวดนะส่วนนี้ก็เปลี่ยนเป็นแม็กมา ก็โอเคนะครับหน้ายางก็ปกติตามราคานะครับต้องดูที่เขาเขาเปิดราคามานะทุกคนว่า ว่าแพงไหมเนาะ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าหมื่นหมื่นกลางๆนะ หมื่นกลางๆหรือหมื่นต้นๆแค่นั้นพอ นะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ใครว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทางแฟนเพจ เอฟ เจ Motor ของเราด้วยนะครับ